สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาโชว์มีดที่ผมทำเองนะครับ มีความสามารถหลายอย่างนะครับ ความสามารถแรกคือเปิดไฟ ใช้ถ่านก้อนเล็กสามก้อนนะครับ สามารถเปิดได้นานครับ นาน ก็นานไม่มากนะครับ ต่อมาก็ เป็นมีดครับ มีดจากใบเลื่อย เอาลูกหมูเจียตัด ก็เอาเทปพันด้ามนะครับ แล้วต่อมาก็ เป็น แท่งจุดไฟนะครับ ผมจะสาธิตการจุดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ เราต้องทำให้ฟูๆนะครับ โอ้ยไม่ติดเอ้ยติดแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้ว ก็ เปียกนะเดี๋ยวผมจะลองเอาจุ่มน้ำให้ดูนะครับว่าได้เอามาจุดใหม่แล้วมันจะติดไหม นี่ครับ นี่ครับ จะขีดใหม่ครับ อ๋อผมลืมเช็ดครับ จะติด นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ครับ ติดตามใหม่คลิปหน้าครับ ขอบขอบคุณมากครับ